โอ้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  วันนี้เราไปไหนลูก
คิรินจะไปเที่ยวไหน
คิรินไปเที่ยวไหน นู่นบอกดูก่อนดูก่อน
พี่ลิน
คิรินกับอ่ะเราจะไปเที่ยวไหนลูก ไปทะเลไหม เดี๋ยวพ่อพาไปทะเล
นี่ไง เป่าห่วงยางไปเที่ยวทะเล
ไปอยู่นั้นป้าป้าตาเลย
ทะเลบึงโขงหลง
Wow. ไปไหม เอ๊ะคิรินไปไหม
วันนั้นเลย
เดี๋ยวพ่อเป่าให้ครับพ่อใส่เข็มขัดก่อนแม่ก็ใส่เข็มขัดด้วย
ไม่กากากินกัด
แล้วคิรินใส่ไหมเข็มขัด นี่เป่าตรงนี้ลูก
กากากัด กินกากาแค่กาบอกกัน
ว่า น้องลาจับ ไอ้ฮาน่าอยากไปด้วย ทำตามมัน
อ่ะนี่อันนี้อันนี้ ลูก
เป่านี่
โอเคเราไปเจอกันที่ทะเลเลยเนาะ โอเคไหม ทะเลบึงโขงหลง
เบ๊เบ๊กคนรุน
ใช่โอเคบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
คิรินถึงทะเลแล้วลูกไปไปไปเดินไปเลย
ดูใจเยอะๆเหรอ
เออทะเลบึงโขงหลง เย่
ใจก็คนรุน
เออทะเลบึงโขงหลง
ไม่ใจใครอยู่ก็ใจก็คนรุน
โอ้ยไปเรียกมันของหลงเหรอ
เออ ไปไปลง
มีป้ายใหญ่
มีปลาใหญ่ที่ไหนล่ะลูก
จับมือแม่ จับมือน้อง ทะเลบึงโขงหลงเหรอ
ไปไป ไปไปไปกันดุน
พี่ดินเหนียวไปเล่นแล้วหรือเปล่า
พี่เดี๋ยวไปแล้ว
เล่นทะเลแล้วหรือเปล่า
คิริน
โอ้พี่ก่อนเลย
พี่ลิน พี่ลิน
คิริน
พี่ลินพ่อเรียก
ว้าว
คิรินดีใจไหมลูก
ว้าวดีใจ
ดีใจ
ไปไปไป
ดีใจ ว้าว
จับมือแม่จะลบ น้องลาถึงก่อนแล้วเหรอ
ตัวรักดีใจแล้ว
เดินไปขึ้นไปครับ
ไปตาตาเย่ ไปเล่นตาตาเย่
บังโตะเนี่ยจิตยัง
ไปเล่นตาตาเย
เดินไปเดินไป
่ ไปเล่นตาตาเย่ ว้าว
ว้าวไหมลูกว้าวไหม
ว้าว
ว้าวทำไง ว้าว อยากเล่นหรือเปล่าอุ้ยเสียงใคร
เล่น
เฮ้ยเสียงใคร
ไม่เป็นไร
เสียงพี่เหมียวอยู่นู่น
จะได้มองเห็น
เห็นพี่เหมียวหรือยัง
พี่เมียไหมน่ะ พี่เมียกับมีนาน่ะ
ไม่เป็นการกินมา
เล่นอยู่นะเล่นน้ำอยู่พี่เมียกับมีนากินข้าวหรือยังลิน
อันนี้อะไรเนี่ย
ตาดี
ก็มาถือกันแย่งพอเลย
ไม่ตาตาดี
ไปเล่นน้ำทะเลใช่ไหม โอเคไหม ไปเล่นน้ำทะเลไป
คนดู
ตรงไหนลูก
น่าจะบอกคนดู
ทะเลตรงไหน ไปเดินไปฝั่งนู้นเดินไปส่องดูไอ้พี่เมีย
ตุ่ม
เห็นไหมเห็นพี่เมียไหมเดินไป
พี่ปีมา
พี่เมียเล่นน้ำทะเลบึงโขงหลง
พี่จีมาด้วย
มีใครมีมีนาด้วยเหรอ
พี่จีมา ตัวนี้
เออ
ฝากหัวยางหน่อยอาจจะมุดน้ำ
วางไว้ตรงนี้แหละ อะไรดีลูกทะเลใช่ไหม ทะเลบึงโขงหลงใช่ไหม
ไอ้ยา ไอ้ยา
โอ้เรือลูกเรือ
ว่า
เรือ เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปข้างหน้าเดินไปใกล้ๆ
จริงๆเย้
ถามพี่เมียได้สนุกไหม
ได้ไหม
สนุกไหมพี่เมียบอกน้องหน่อย
ได้ลูกตาเป็นไง
เดี๋ยวน้องกินข้าวก่อน ดูเรือลูก
เอาไปเช็ค ไปที่ละกล้วย
ตายเยอะ ยิง
ไปเที่ยวบ้านมา
ทะเลใช่ไหมลูก คิริน ใช่ทะเลไหม
กับมีนายด้วย
มีนาเหรอมีนาทำอะไรมีนา มีนาด้วยมีนาด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรลูกโอ้เ
ว่า
สื้อชูชีพ
รถตัวที่
ครับโอเคเราค่อยเล่นเนาะ ใครไปโลก ดูเรือกำลังไปนะเห็นไหม
ว่าจะกลับไป
เรือขับบึ้นๆเลย
ว่าใส่บนบนเลย
ดูมีนาอยู่ไหนมีนา คิรินอยากเล่นไหม คิริน คิรินอยากเล่นไหมลูก
เล่นกับ
เล่นอยู่เหรอเล่นอยู่ถ้าเล่นอยู่ต้องกินข้าวก่อนนะ ไม่กินเหรออยู่ข้าวไหม
ไม่
โอ้เห็นไหมเขาขี่ banana boat banana boat
มาจะดู
เรือ banana boat
ว่าไม่ได้บด
สนุกมากๆไหม
ใจไปกันอยู่
อะไรลูก อะไรนะครับ โอ้เรือ banana boat อยู่กลางน้ำเลยเห็นไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม อยากเล่นไหม
เล่นครับ
เล่นอยู่ครับเหรอ เล่นทรายเลยลูกเล่นทรายเลยนั่งเล่นทรายเลยก็ได้นั่งเล่นทรายก่อน โอ้ banana boat มาอีกแล้ว
ไปวัดมาดีแล้ว
อุ้ยทะเลมาแล้วอุ้ยน้ำทะเลมาแล้ว ทะเลบึงโขงหลง โอ้เรือมาอีกแล้วเนี่ย
เริ่มมาดีแล้ว
สนุกไหม สนุกไหมครับ เลี้ยง อุ้ย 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 เอาเลยเลยเหยียบเลยเหยียบเลย อุ้ย อุ้ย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 ขึ้นมาขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึง อุ้ยโอ้เยอะแยะเลย โอเคไหมลูก พี่เล่น พี่เล่นสนุกไหม พี่เล่นสนุกไหมลูก ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา เร็ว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 มันลึกแล้วลึกแล้วขยับขึ้นมาเร็ว โอ้โหเปียกเลยเปียกเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ โอ้ย ระวังล้มนะครับ โอ้โอ้โอ้ลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว อุ้ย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  สนุกไหมครับ พี่ลินสนุกไหม ไปกินข้าวไหมเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่ไม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมามันลึกลึกลึกกลับขึ้นมา โอ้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  จะไปไหนนี่
ไปตาตาเลย
ไปเล่นน้ำทะเลไปไปยืนตรงร่มๆนะ อ๋อเออยืนตรงนี้แหละลูก สนุกไหม เรียกพี่เมียดิพี่เมีย
ตารู้ไหม
พี่เมียสนุกไหมไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไปมันลึกลึกลึก ลึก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  โอ้เขาขี่เรือเหรอลูก มาหาพ่อก่อนมาหาพ่อก่อน พ่อจะพาลงไป มันลึกมันลึกเข้ามา โอเคไหมโอเคไหมเล่นไหม เล่นน้ำไหม
เล่นนะเล่น
เดี๋ยวพ่อถอดก่อนโอเค
นะ นะ อู้